มาแล้วมาแล้ว สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับอ้าวมารวย จะมืดก็มารับนะครับนะโอ้ ตอนนี้ ช่วงเช้านะครับ โอ้อิฐกันจะหมดแล้ว
ว่าน้องงัวมันยังบ่ออก มันสิบ่ได้ฮ้องหมอมาจกว่ะ
มันยังสิออกมากลูก ตื่นแต่เช้านะครับ โอ้ หมด วิธีทำงานคนเดียวนะครับ กำลังห่วงกำลังห่วง โทรไปถามแล้วถามถามคุณหมอนั่นแหละ
หมอ หมอที่มาเมื่อคืนนี้มันไปเฮ็ดงานล่ะ
บอโทรไปถามเรามันเป็นมานี่มานี่มานี่ถามเรา
ยังบ่ตอบ
อืม นี่นะครับนะ หลังจากที่คลอดเมื่อคืนครับ ก็นอนเฝ้าจน เกือบตีสาม ก็ยังห่วงลูกนะครับอันตรายเข้าใกล้ไม่ได้นะครับพวกหมาพวกแมวพวก นี่มัน น่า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  เฮ้ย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  ตัวนี้ก็จะพันตัวนั้นก็นะครับใกล้จะคลอดแล้วนะครับ ลกมันก็ยังไม่ได้ออกนะครับ ลกมันนี่ คนทางภาคอีสานจะจะ ไปทำอาหารนะครับ ซึ่งก็เมื่อคืนก็ อยู่รอจนตีสาม อืม ตัวนี้ก็เริ่มนะครับเนี่ยเห็นไหม ก็จะมี ความสวยงามต่างกันนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งมาใหม่นะครับ ตัวนั้นตั้งท้องนะครับเดือนนี้นะครับเดือนนี้แต่ไม่รู้วันไหนนะครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ นอนหลับปุ๋ยเลยเมื่อคืนหลังจากที่ประมาณสามสิบนาทีนะครับ คลอดออกมาก็ เอาออกมาไว้ข้างนอกก็เดิน เดินตะเปาะตะแปะเดินเล่นทั้งคืนเลยครับ ตอนนี้ก็ง่วงนะครับ มารวยก็จะมาเฝ้าน้อง นี่ก็คือ เหตุการณ์เมื่อคืนนะครับ รับเลยเนาะ หลังจากที่คลอดก็ ตัวแม่ก็ จะคอยระวังนะครับไม่ให้ เข้ามาใกล้นะครับ ก็จะระหวาดระแวงส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า มันเป็นสัญชาตญาณนะครับ นั่นนะนะครับ นั่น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  เข้าไปใกล้ไม่ได้เลยนะครับต้องอยู่ห่างๆ มารวยมานี่ เสาไผ่นี่
ไป ของวัดบ้านห้วยปลาใย
จักต้น
หกต้น
บอก
ตัวนั้นก็ของบ้านพะเยี่ยมหกต้นคือกัน
อืม เก็บจะดีนี่ได้รถอัน บ้านนั้น คำค่าบ่ อันรถอันนั้นนะนะ มันเอามาใส่ท้ายรถมอเตอร์ไซค์เลยเคลื่อน ของตัวรอดเลย
รถอะไร
รถนี่แหละเรียกรถคนนะนี่แหละ
อ๋อ รถใส่ปูนนี่แหละ
อืมนี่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 รถนี่นี่นี่รถสุกนี่ แล้วก็บ้านนั้น ทั้งนั้นเขาเจพัดนะนะ ล้อมัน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 ยังเอาแล้วมันไปขาย ไปขายสามร้อย ตอนนี้ข้าวก็เริ่ม อีกสักสองสามวันก็ได้เกี่ยวนะครับเริ่มเหลืองนะครับด้านหลังนะครับ นี่ก็คือ ชีวิตประจำวันนะครับ ก็เป็นอีก แบบหนึ่งนะครับของ บ้านช่างเดี่ยวนะครับ นี่ ต้นมะละกอต้นนี้นะครับ ใหญ่มากนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ลูกจะดก ที่เคยเล่าในนั้นนะครับ เหลืองเริ่มเหลืองละ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามชมแล้วอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อ ดูคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ